สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการใบไม้ในกำมือ พื้นที่เล็กๆสำหรับผู้ที่อยากเข้าใจชีวิตให้ลึกขึ้น ผ่านการสนทนาเบาๆ ว่าโดยธรรมะ ปัญญา และการมองเห็นสิ่งที่เป็นจริง เหมือนใบไม้ในกำมือที่แม้จะเป็นเพียงส่วนเล็กๆ จากป่าใหญ่ แต่หากพิจารณาให้ดี ก็อาจพาเราไปสู่ความเข้าใจทั้งป่าได้ ในซีรีส์นี้ อี พี ที่ สาม รู้ทันขันธ์ห้า เราจะชวนกันสำรวจสิ่งที่เรามีอยู่ตลอดเวลา แต่แทบไม่เคยรู้จักมันจริงๆ ขันธ์ห้าคือ รูป เวทนา สัญญา สังขาร และวิญญาณ คือโครงสร้างพื้นฐานของการมีชีวิต และถ้าเรารู้จักขันธ์ห้าอย่างลึกซึ้ง เราจะเข้าใจความทุกข์ที่เกิดขึ้นในใจ และเห็นทางคลายมันลงได้อย่างอ่อนโยน รายการนี้ตั้งใจจะนำเสนอธรรมะอย่างเรียบง่าย เป็นกันเอง โดยอิงจากพระอภิธรรมและคำสอนของพระพุทธเจ้า เพื่อให้เราได้กลับมารู้แจ้งจิต เข้าใจตัวเราเองในทุกขณะ ผ่านการมองเห็นขันธ์ที่กำลังแสดงตัวอยู่ในชีวิตจริง ถ้าคุณรู้สึกว่าเนื้อหานี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม หรือ subscribe ช่องใบไม้ในกำมือ เพื่อไม่พลาดทุกตอนใหม่ ที่จะพาคุณเดินทางภายใน อย่างสงบ และตื่นรู้ไปด้วยกัน ครับ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับกลับเข้าสู่รายการใบไม้ในกำมือ พื้นที่เล็กๆ สำหรับใครก็ตามที่กำลังตามหาความเข้าใจในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นคำถามเล็กๆ อย่าง วันนี้เรารู้สึกอะไรอยู่ หรือคำถามใหญ่ๆ อย่าง ตัวเราคือใครกันแน่ ผมตั้งใจให้รายการนี้เหมือนการนั่งคุยกันที่ร้านกาแฟเงียบๆ ไม่มีคำเทศน์ ไม่มีภาษาธรรมะที่ต้องท่องจำ มีแต่การสนทนาอย่างซื่อๆ จริงๆ จากประสบการณ์ อิงพระไตรปิฎกบ้าง พระอภิธรรมบ้าง แต่เสิร์ฟให้ฟังด้วยภาษาที่เราใช้กันในชีวิตประจำวัน และวันนี้เราจะเข้าสู่ตอนพิเศษ ที่ว่าด้วยเรื่องที่ใกล้ตัวกว่าที่คิดมาก คือ ขันธ์ห้า เคยไหมครับ ตื่นมาวันหนึ่งแล้วรู้สึกว่าทำไมวันนี้มันเบาโล่งสดใสจังเลย แต่แล้วแค่ไม่กี่นาทีผ่านไป เหมือนใจมันดิ่งวูบลงไปเฉยๆ บางทีแค่เปิดมือถือ เห็นโพสต์ของเพื่อน อยู่ดีๆ ใจก็สะดุ้ง ทั้งที่เมื่อกี้ยังเฉยๆอยู่เลย เรื่องแบบนี้ไม่ใช่แค่อารมณ์แปรปรวนนะครับ แต่มันมีเหตุมีผลลึกกว่านั้น ที่พระพุทธเจ้าท่านชี้ไว้ชัดเจน และเหตุผลนั้นมีชื่อเรียกง่ายๆว่า ขันธ์ห้า ผมรู้ครับว่าแค่ได้ยินคำว่าขันธ์ห้า หลายคนอาจถอนหายใจ โอ้โห ธรรมะลึกไปไหมเนี่ย แต่จริงๆ แล้วขันธ์ห้าไม่ใช่เรื่องไกลตัวเลยนะครับ มันไม่ใช่เรื่องของคนถือศีลแปดหรือพระในวัดเท่านั้น แต่เป็นเรื่องของคนธรรมดาแบบเราทุกคน คนที่ต้องตื่นไปทำงาน ฝ่ารถติด เจอกับอารมณ์ของตัวเอง และต้องจัดการความสัมพันธ์ซับซ้อนในแต่ละวัน ขันธ์ห้าอยู่ตรงนั้น ในทุกสิ่งที่เรากำลังเป็น และถ้าเรามองให้ลึกลงไปอีกนิด เราจะพบว่า ตัวเราที่เรายึดถือไว้มาตลอด แท้จริงแล้ว ก็เกิดขึ้นจากขันธ์ห้านี่แหละ เหมือนละครห้าตัวที่ผลัดกันขึ้นเวที แสดงเป็นเรา ขออธิบายให้เข้าใจง่ายๆก่อนนะครับ ขันธ์ห้าคือส่วนประกอบของชีวิตมนุษย์ แบ่งเป็นห้าหมวด หรือเรียกอีกแบบว่ากลุ่มพลังงานที่ขับเคลื่อนเราอยู่ รูป คือร่างกายและสิ่งที่รับรู้ทางกายภาพ เช่น เสียง สี กลิ่น รส เวทนา คือความรู้สึกสุข ทุกข์ หรือเฉยๆที่เกิดขึ้น สัญญา คือความจำได้หมายรู้ การจำแนก การตีความ สังขาร คือความคิดปรุงแต่ง ความตั้งใจทั้งหลาย วิญญาณ คือการรับรู้ผ่านตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจ ลองนึกภาพง่ายๆว่า ตอนที่คุณกำลังฟังผมอยู่นี่ เสียงที่ได้ยินคือ รูป ความรู้สึกสนใจหรือเบื่อ คือ เวทนา การจำได้ว่าเสียงนี้คือเสียงของรายการใบไม้ในกำมือ คือ สัญญา ความคิดที่ตามมาว่า เออ ตอนนี้กำลังฟังธรรมะอยู่นี่นา คือ สังขาร และการที่คุณรับรู้ทั้งหมด คือ วิญญาณ แค่ฟังพอดแคสต์ก็ครบทั้งห้าขันธ์แล้วครับ พระพุทธเจ้าท่านชี้ให้เห็นว่า ขันธ์ห้าไม่ใช่ตัวเรา แต่เพราะเรายึดว่าขันธ์ห้านี้คือตัวเรา เราจึงทุกข์ พระองค์เรียกสิ่งนี้ว่า อุปาทานขันธ์ แปลว่า ขันธ์ที่เรายึดไว้เป็นตัวตน ทั้งที่จริงๆมันเปลี่ยนตลอด วันนี้รู้สึกดี พรุ่งนี้เศร้า วันนี้สุขภาพดี วันหน้าเจ็บป่วย วันนี้เข้าใจ พรุ่งนี้สับสน เพราะขันธ์เป็นของชั่วคราว แต่เราไปทำให้มันถาวรในใจเราเอง นี่แหละที่พาไปสู่ความทุกข์โดยไม่รู้ตัว สมมุติวันนี้คุณหงุดหงิดง่ายเป็นพิเศษ แค่แฟนพูดว่า ลืมปิดไฟอีกแล้ว คุณก็แทบจะระเบิด ลองย้อนดูแบบขันธ์ห้า เสียงพูดของแฟนคือ รูป รู้สึกไม่ชอบทันที คือเวทนาจำได้ว่าเคยทะเลาะกันเรื่องนี้ คือ สัญญา คิดว่าอีกฝ่ายไม่ใส่ใจเราเลย คือ สังขาร รู้ตัวว่ากำลังโมโหอยู่ คือ วิญญาณ เห็นไหมครับว่า โมเมนต์เล็กๆ ก็เต็มไปด้วยขันธ์ แต่ถ้าเรามีสติทัน เราอาจจะไม่ต้องทะเลาะกันเลยก็ได้ เพราะเมื่อเข้าใจขันธ์ห้า เราจะเข้าใจกลไกของความรู้สึก เข้าใจว่าความทุกข์ไม่ได้เกิดขึ้นมาเอง แต่มันเกิดจากกระบวนการที่เราพอจะมองเห็นและเรียนรู้ได้ และเมื่อเข้าใจมัน เราจะไม่หลงกลมันง่ายๆอีกต่อไป ไม่หลงว่าเราคืออารมณ์นี้ แต่เห็นว่ามันก็แค่ขันธ์ชุดหนึ่งที่กำลังทำงานอยู่ เหมือนเวลาฟ้าครึ้ม ฝนตกหนัก เรารู้ว่าฝนมาเดี๋ยวก็ไป ขันธ์ก็เหมือนกันครับ มาแล้วไป วันนี้เป็นแค่บทเปิดให้คุณได้เห็นว่าขันธ์ห้าไม่ใช่เรื่องยาก ไม่ใช่เรื่องแปลก แต่เป็นเครื่องมือสำคัญในการเข้าใจตนเองแบบลึกซึ้ง ในตอนต่อไป เราจะเจาะลึกลงไปทีละขันธ์ เริ่มจากรูป คือร่างกายกับโลกที่ไม่เคยหยุดนิ่ง ไปจนถึง เวทนา สัญญา สังขาร และวิญญาณ ทุกตอนจะมาพร้อมตัวอย่างจากชีวิตจริง คำอธิบายแบบเข้าใจง่าย และชวนให้คุณลองสังเกตขันธ์ในตนเอง เพราะเมื่อเข้าใจขันธ์ เราจะเข้าใจเป็นไปของใจตนเอง และเมื่อเข้าใจใจตนเอง เราจะเข้าใจโลกนี้ได้มากขึ้น ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันจนถึงตอนนี้ หวังว่าคุณจะได้อะไรเล็กๆกลับไป อย่างน้อยที่สุด อาจเป็นแค่เสียงหนึ่งที่กระซิบว่า ชีวิตมันเข้าใจได้นะ แค่เรามองให้ลึก แล้วพบกันในตอนหน้า รูป ร่างกายกับโลกที่ไม่เคยหยุดนิ่ง ขอให้ทุกลมหายใจของคุณในวันนี้ เต็มไปด้วยความเข้าใจและความเบาสบาย สวัสดีครับ